สำนักพิมพ์มหาวิทยาลัยครูกวางสี ภูมิใจเสนอ คัมภีร์หลุนอวี่ฉบับคัดสรร 16 พูดผิดน้อย เสียใจน้อย ลาภยศก็ย่อมเกิดเอง จื่อจังสนใจวิธีการแสวงยศตำแหน่ง ขงจื่อกล่าวไว้ว่า ต้องฟังให้มาก เมื่อสงสัยสิ่งใดให้วางไว้ก่อนโดยไม่กล่าวถึง ส่วนสิ่งที่มั่นใจให้เอ่ยกล่าวอย่างรอบคอบ ดังนี้จึงผิดพลาดน้อย ต้องดูให้มาก เมื่อสงสัยสิ่งใดให้วางไว้ก่อนโดยไม่กระทำ ส่วนสิ่งที่มั่นใจให้กระทำอย่างระมัดระวัง ดังนี้จึงเสียใจน้อย เมื่อพูดผิดน้อย เสียใจน้อย ลาภยศก็ย่อมเกิดเอง หลุนอวี่เหวยเจิ้ง ตอนที่ 2.18 อธิบาย ขงจื่อเห็นว่า ผู้มียศตำแหน่งควรต้องพูดจาและกระทำอย่างรอบคอบ พูดกล่าวคำที่มั่นใจ กระทำสิ่งที่มั่นใจ จึงสามารถลดความผิดพลาดและความเสียใจได้ ซึ่งเป็นความรับผิดชอบที่มีต่อแผ่นดินและตัวบุคคล 17 คนที่ไม่สัตย์ซื่อจริงใจ ไม่รู้จะอยู่ในสังคมได้อย่างไร ขงจื่อกล่าวไว้ว่า คนที่ไม่สัตย์ซื่อจริงใจ ไม่รู้จะอยู่ในสังคมได้อย่างไร ดุจเสมือนรถเกวียนที่ไม่มีเพลา จะเดินได้อย่างไร หลุนอี่เหวยเจิ้ง ตอนที่ 2.22 อธิบาย ขงจื่อเห็นว่า ความซื่อสัตย์เป็นพื้นฐานของการครองตนในสังคม ซึ่งมีสองความหมาย 1 คือความเชื่อถือ ผู้มีตำแหน่งรับใช้แผ่นดินต้องได้รับความเชื่อถือจากมวลประชา 2 คือความจริงใจที่มีต่อคนอื่น ต้องรักษาสัจจะเป็นที่น่าเชื่อถือ 18 สิ่งที่ละทิ้งและเพิ่มเติมเป็นที่รับรู้ได้ จื่อจังถามขงจื่อว่า ทศชาติข้างหน้าจะหยั่งรู้ได้หรือไม่ ขงจื่อตอบว่า ราชวงศ์ซังได้สืบรับระบบธรรมเนียมประเพณีของราชวงศ์เซี่ย สิ่งที่ละทิ้งและเพิ่มเติมเป็นที่รับรู้ได้ ราชวงศ์โจวได้สืบระบบธรรมเนียมประเพณีของราชวงศ์ซัง สิ่งที่ละทิ้งและเพิ่มเติมก็สามารถรับรู้ได้ ต่อไปหากจะสืบรับของราชวงศ์โจว ก็เป็นเรื่องหลังทศชาติแล้ว ย่อมเป็นสิ่งที่สามารถหยั่งรู้ได้เช่นกัน หลุนอี่เหวยเจิ้ง ตอนที่ 2.23 อธิบาย ขงจื่อได้กล่าวถึงมโนทัศน์ที่สำคัญ คือความได้เสีย ซึ่งหมายถึงการเพิ่มการลด การพัฒนาและการปฏิรูป กล่าวคือสำหรับกฎระเบียบจารีตประเพณีของอดีต มีทั้งการยอมรับสืบสานและการปรับเปลี่ยนพัฒนา 19 คนที่ขาดเมตตาธรรมจะปฏิบัติตามจารีตประเพณีได้อย่างไร ขงจื่อกล่าวไว้ว่า คนที่ขาดเมตตาธรรมจะปฏิบัติตามจารีตประเพณีได้อย่างไร คนที่ขาดเมตตาธรรมจะบรรเลงดนตรีได้อย่างไร หลุนอวี่ปาอี้ตอนที่ 3.3 อธิบาย ขงจื่อได้เชื่อมโยงจารีตประเพณี การเล่นดนตรีและเมตตาธรรมไว้ด้วยกันอย่างแน่นแฟ้น โดยเห็นว่าเมตตาธรรมเป็นคุณธรรมที่อยู่ในจิตสำนึกของผู้คน ส่วนประเพณีและดนตรีเป็นการแสดงออกภายนอก คนที่ขาดเมตตาธรรมก็ไม่ต้องพูดถึงเรื่องการปฏิบัติประเพณีและการบรรเลงดนตรี 20 อันพิธีรีตองนั้น แทนที่จะฟุ่มเฟือยสิ้นเปลือง จัดอย่างประหยัดเรียบง่ายจะดีกว่า หลินฟ่างถามว่า สิ่งใดเป็นรากฐานของจารีตประเพณี ขงจื่อตอบว่า คำถามนี้สำคัญยิ่ง อันพิธีรีตองนั้นแทนที่จะฟุ่มเฟือยสิ้นเปลือง จัดอย่างประหยัดเรียบง่ายจะดีกว่า อันพิธีงานศพนั้น แทนที่จะจัดอย่างสมบูรณ์ไร้ที่ติ ความโศกเศร้าเสียใจจากใจจริงสำคัญกว่า หลุนอวี่ปาอี้ตอนที่ 3.4 อธิบาย ขงจื่อเห็นว่า รากฐานของจารีตประเพณีไม่ได้อยู่ที่พิธีรีตอง แต่อยู่ที่ใจ การทำตามจารีตประเพณีไม่ใช่เพียงทำตามพิธีอย่างผิวเผิน แต่ที่สำคัญคือปฏิบัติตรงตามข้อบังคับของประเพณี และการเข้าใจรากฐานของประเพณีจากจิตสำนึก รากฐานของจารีตประเพณีอยู่ที่เมตตาธรรม 21 เจ้าแผ่นดินควรใช้ขุนนางตามจารีตประเพณี ส่วนขุนนางควรรับใช้เจ้าแผ่นดินด้วยความจงรักภักดี หลี่ติ้งกงถามว่า การที่เจ้าแผ่นดินใช้ขุนนางและขุนนางรับใช้เจ้าแผ่นดินนั้นควรจะปฏิบัติอย่างไร ขงจื่อตอบว่า เจ้าแผ่นดินควรใช้ขุนนางตามจารีตประเพณี ส่วนขุนนางควรรับใช้เจ้าแผ่นดินด้วยความจงรักภักดี หลุนอวี่ปาอี้ตอนที่ 3.19 อธิบาย เจ้าแผ่นดินให้เกียรติแก่ขุนนาง ขุนนางภักดีต่อเจ้าแผ่นดิน เช่นนี้แล้ว ความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าแผ่นดินกับขุนนางจึงจะกลมกลืนสมานฉันท์ การปกครองจึงจะดำเนินไปตามครรลองที่ถูกต้อง 22 วิญญูชนไม่ละทิ้งเมตตาธรรมแม้ช่วงเวลาสั้นๆ เพียงมื้อข้าวเดียว ขงจื่อกล่าวไว้ว่า ความมั่งมีและความสูงส่งเป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนา แต่หากได้มาด้วยวิธีไม่ชอบธรรม ก็ครอบครองอยู่ไม่ได้ ความยากจนกับความต่ำต้อยเป็นสิ่งที่ทุกคนเกลียดชัง แต่หากสลัดด้วยวิธีไม่ชอบธรรมก็หนีไม่พ้น วิญญูชนเมื่อขาดเมตตาธรรมแล้วจะยังเป็นวิญญูชนได้อย่างไร วิญญูชนต้องไม่ละทิ้งเมตตาธรรมแม้ช่วงเวลาสั้นๆ เพียงมื้อข้าวเดียว แม้ในเวลาคับขัน หรือในเวลาละเหเร่ร่อนก็ยังเป็นเช่นนั้น หลุนอวี่หลี่เหรินตอนที่ 4.5 อธิบาย คนทุกคนไม่ยอมมีชีวิตที่ลำบากยากแค้นไร้ที่พำนัก กลับปรารถนาชีวิตที่ร่ำรวยมีเกียรติ แต่ต้องได้มาด้วยวิธีและช่องทางที่ชอบธรรมเท่านั้น ถ้าไม่เช่นนั้นแล้ว ย่อมใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายดีกว่าที่จะอยู่ครองความร่ำรวย 23 ถ้ายามเช้าตรัสรู้แล้ว จะสิ้นใจยามค่ำก็ไม่เสียดาย ขงจื่อกล่าวไว้ว่า ถ้ายามเช้าตรัสรู้แล้ว จะสิ้นใจยามค่ำก็ไม่เสียดาย หลุนอวี่หลี่เหรินตอนที่ 4.8 อธิบาย ตรัสรู้ที่ขงจื่อกล่าวถึงในที่นี้ หมายถึงหลักการสูงสุดของสังคมการเมืองและบรรทัดฐานสูงสุดในการปฏิบัติตัว ซึ่งเป็นความหมายจากมุมมองจริยศาสตร์ 24 กระทำตามหลักการที่สมเหตุสมผล ขงจื่อกล่าวไว้ว่า เรื่องราวทั้งหมดในโลกนี้มิได้กำหนดไว้ว่าให้กระทำเช่นนี้ ไม่กระทำเช่นนั้น แต่วิญญูชนจะกระทำตามหลักการที่สมเหตุสมผล หลุนอวี่หลี่เหริน ตอนที่ 4.10 อธิบาย ขงจื่อเสนอให้วิญญูชนกระทำทุกสิ่งให้เหมาะสมกับกาลเทศะ และอาจปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมด้วย แต่การปรับเปลี่ยนนั้นต้องมีบรรทัดฐาน คือเหมาะสมหรือไม่ ถูกต้องตามศีลธรรมหรือไม่ 25 ไม่วิตกที่จะไม่มีตำแหน่ง พึงวิตกว่าไม่มีความรู้พอที่จะยืนการอยู่ได้ ขงจื่อกล่าวไว้ว่า ไม่วิตกที่จะไม่มีตำแหน่ง พึงวิตกว่าไม่มีความรู้พอที่จะครองตำแหน่งอยู่ได้ ไม่วิตกที่จะไม่เป็นที่รู้จัก ขอเพียงว่าตนมีความรู้จริงที่คู่ควรแก่การรู้จัก หลุนอวี่หลี่เหริน ตอนที่ 4.14 อธิบาย สิ่งที่ขงจื่อกับเหล่าลูกศิษย์ได้พูดคุยกันเสมอ คือท่าทีการปฏิบัติตนของท่าน ซึ่งก็เป็นข้อเรียกร้องของท่านที่มีต่อลูกศิษย์ ขงจื่อมิใช่มิปรารถนาที่จะเป็นปรมาจารย์ มิใช่มิปรารถนายศตำแหน่ง แต่ท่านเน้นให้ตั้งหลักในการบ่มเพาะวิชาความรู้ การบำเพ็ญปฏิบัติและปรีชาสามารถเป็นอันดับแรกเพื่อให้มีคุณสมบัติด้านต่างๆ ที่เพียบพร้อมสำหรับดำรงตำแหน่งราชการ 26 ทฤษฎีของข้าเชื่อมโยงกันด้วยเส้นกลางเส้นหนึ่ง ขงจื่อกล่าวไว้ว่า เซินเอ๋ย ทฤษฎีของข้าเชื่อมโยงกันด้วยเส้นกลางเส้นหนึ่ง เจิงจื่อกล่าวว่า ใช่ครับ เมื่อขงจื่อเดินจากไป ศิษย์อื่นจึงถามเจิงจื่อว่า นี่หมายความว่าอย่างไรหรือ จึงจื่อกล่าวว่า ทฤษฎีของท่านก็คือภักดีและอภัยนั่นเอง หลุนอวี่ดีเหลินตอนที่ 4.15 อธิบาย ใจกลางสำคัญของลัทธิขงจื่อคือเมตตาธรรม เมตตาธรรมของขงจื่อนั้นมีความหมายอุดมโดยมีภักดีและอภัย เป็นเส้นกลางเชื่อมโยงให้เข้าด้วยกัน ภักดีหมายถึงพยายามอย่างสุดกำลังเต็มที่และรับผิดชอบต่อแผ่นดิน ต่อเจ้านาย ต่อผู้อื่น และต่อหน้าที่การงานด้วยใจที่ซื่อสัตย์ อภัยหมายถึงไม่ถือสา ใจกว้าง เมตตาและอดทน ปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยการุณยธรรม รู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา รู้จักคิดแทนผู้อื่น 27 วิญญูชนใฝ่หามโนธรรม ส่วนทุรชนรู้จักแต่ผลประโยชน์ ขงจื่อกล่าวไว้ว่า วิญญูชนใฝ่หามโนธรรม ส่วนทุรชนรู้จักแต่ผลประโยชน์ หลุนอวี่ดีเหลินตอนที่ 4.16 อธิบาย วิญญูชนกับทุรชนมีทัศนะต่างกันในเรื่องมโนธรรมกับผลประโยชน์ ขงจื่อเห็นว่า ผู้เป็นวิญญูชนนั้น มโนธรรมต้องมาก่อนผลประโยชน์ มโนธรรมต่างหากที่ต้องให้ความสำคัญมิใช่ผลประโยชน์ 28 เมื่อเจอผู้มีความสามารถให้เรียนรู้จากท่าน เอาตัวเราเทียบท่าน ขงจื่อกล่าวไว้ว่า เมื่อเห็นผู้มีความสามารถให้เรียนรู้จากท่าน เอาตัวเราเทียบท่าน เมื่อเห็นผู้ไร้ความสามารถ ก็ควรสำรวจตนว่ามีข้อบกพร่องเช่นเขาหรือเปล่า หลุนอวี่ดีเหลินตอนที่ 4.17 อธิบาย คำกล่าวในตอนนี้ได้กล่าวถึงวิธีการบำเพ็ญคุณธรรมของตัวบุคคลว่า ให้นำความสันทัดของผู้อื่นมาเจิมเสริมความบกพร่องของตน พร้อมทั้งนำความผิดพลาดของผู้อื่นมาเป็นบทเรียนเพื่อไม่ให้ผิดพลาดซ้ำรอย 29 ในการปฏิบัติบุพการีนั้น หากบุพการีกระทำไม่ถูกต้อง ให้ทัดทานด้วยวาจาอ่อนน้อม ขงจื่อกล่าวไว้ว่า ในการปฏิบัติบุพการีนั้น หากบุพการีกระทำไม่ถูกต้องให้ทัดทานท่านด้วยวาจาอ่อนน้อม ไม่ว่าบุพการีจะรับฟังหรือไม่ก็ตาม เราก็ยังต้องเคารพท่านโดยไม่ขัดขืน และห่วงใยกังวลท่านโดยไม่โกรธเคือง หลุนอวี่ดีเหลินตอนที่ 4.18 อธิบาย ขงจื่อเห็นว่าต้องปฏิบัติต่อบุพการีด้วยความกตัญญูและความเคารพ สำหรับความผิดของบุพการีควรทัดทานอย่างนอบน้อม ไม่ว่าท่านจะรับฟังหรือไม่ ความเคารพที่มีต่อท่านก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใด 30 ไม่เอ่ยปากพูดกล่าวโดยง่าย รู้สึกละอายหากพูดไปแล้วกระทำไม่ได้ ขงจื่อกล่าวไว้ว่า บรรพชนไม่เคยเอ่ยปากพูดกล่าวโดยง่าย เพราะท่านทราบดีว่าหากพูดไปแล้วกระทำไม่ได้จะเป็นเรื่องที่น่าอับอายยิ่ง หลุนอวี่ดีเหลินตอนที่ 4.22 อธิบาย ขงจื่อเห็นว่าการไม่รักษาคำมั่นสัญญานั้นเป็นเรื่องที่น่าอับอาย ท่านมีคติมาตลอดว่าการพูดกับการกระทำต้องสอดคล้องตรงกัน พูดอย่างระมัดระวังและกระทำอย่างรอบคอบ ไม่ให้คำมั่นสัญญาอย่างง่ายๆ 31 น้อยคนที่สำรวมตนอย่างเข้มงวดแล้วยังเกิดผิดพลาดอีก ขงจื่อกล่าวไว้ว่า น้อยคนที่สำรวมตนอย่างเข้มงวดและยังเกิดผิดพลาดอีก หลุนอุยดีเหลินตอนที่ 4.23 อธิบาย ขงจื่อเห็นว่า การสำรวมตน ความระมัดระวังในวาจาและการกระทำย่อมลดความผิดพลาดให้น้อยลงได้ 32 การพูดจาต้องรอบคอบ การปฏิบัติต้องคล่องแคล่วว่องไว ขงจื่อกล่าวไว้ว่า วิญญูชนนั้นจะต้องรอบคอบในการพูดจาเอ่ยกล่าว ส่วนการปฏิบัตินั้นต้องคล่องแคล่วว่องไว หลุนอวี่ดีเหลินตอนที่ 4.24 อธิบาย ขงจื่อไม่ชอบคนที่ชอบพูดเอาใจคนอื่นด้วยวาจาหวาน เพราะท่านส่งเสริมให้แข็งขันในการกระทำ 33 เรียนหนึ่งรู้สิบ ขงจื่อกล่าวต่อจื่อก้งว่า เจ้ากับเหยียนหุยใครเหนือกว่ากัน จื่อก้งตอบว่า ข้าไม่บังอาจเทียบกับเหยียนหุยหรอก เหยียนหุยเรียนหนึ่งรู้สิบ ข้าเรียนหนึ่งรู้เพียงสอง ขงจื่อกล่าวว่า เจ้าเทียบเขาไม่ได้จริงๆ ข้าก็เทียบเขาไม่ได้เช่นกันกับเจ้า หลุนอวี่กงจื้อฉังตอนที่ 5.9 อธิบาย จื่อก้งกับเหยียนหุยต่างเป็นยอดศิษย์ขงจื่อ จื่อก้งชอบประเมินคนอื่นเสมอ ขงจื่อจึงให้จื่อก้งเทียบกับเหยียนหุย จื่อก้งยอมรับว่าเทียบเหยียนหุยไม่ได้ ขงจื่อก็ยอมรับว่าตนเทียบเหยียนหุยไม่ติดเช่นเดียวกับจื่อก้ง ซึ่งเป็นการชื่นชมเหยียนหุยและชื่นชมคำตอบของจื่อก้งด้วย การถามตอบระหว่างครูกับศิษย์นั้น สะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนกระจ่างแจ้งถึงจิตใจอันกว้างขวางของทั้งครูและศิษย์ในสำนักขงจื่อ และบรรยากาศการแลกเปลี่ยนอย่างอิสระเสรีและปรองดองกลมเกลียว 34 ไม้ผุไม่สามารถนำไปแกะสลักได้ จ่อยหวีนอนกลางวัน ขงจื่อกล่าวว่า ไม้ผุไม่สามารถนำไปแกะสลักได้ ฝาผนังที่สกปรกไม่สามารถทาสีติดได้ สำหรับจ่อยอีแล้ว ข้ายังจะตำหนิอะไรอีกเล่า ขงจื่อกล่าวอีกว่า ในอดีตข้าฟังเพียงวาจาก็เชื่อการกระทำของเขา แต่วันนี้นอกจากฟังวาจาแล้วยังต้องดูการกระทำอีกด้วย ซึ่งจ่อยอีนั่นเองที่ทำให้ข้าเปลี่ยนไป หลุนอวี่กงจื้อฉังตอนที่ 5.10 อธิบาย ขงจื่อเห็นว่าการนอนกลางวันเป็นความเกียจคร้านที่ทำให้คนหย่อนยาน ไม่มุ่งมั่นก้าวหน้า และไม่ประสงค์ให้ลูกศิษย์ของตนมีอุดมการณ์อันสูงส่ง แต่ไม่มีการกระทำที่จริงจัง จึงได้วิพากษ์วิจารณ์ใจอีอย่างเคร่งขรึมเช่นนี้ ในที่สุดใจอีก็กลายเป็นยอดศิษย์ของขงจื่อด้วยความเพียรพยายามในการเล่าเรียน และไหวพริบในด้านวาจาการพูด 35 ให้ผู้ชราสุขสบาย ให้มิตรสหายไว้เนื้อเชื่อใจ ให้ผู้เยาว์รำลึกห่วงใย เหยียนหยวนกับจือลู่อยู่กับขงจื่อ ขงจื่อกล่าวว่า ต่างคนต่างกล่าวปณิธานของตนหน่อยเป็นไร จือลู่กล่าวว่า ข้ายินดีที่จะแบ่งปันรถม้าเครื่องนุ่มห่มให้กับเพื่อนฝูง แม้จะถูกทำเสียหาย ข้าก็ไม่เสียใจ และโกรธเคือง เหยียนหยวนกล่าวว่า ข้าไม่ประสงค์จะโอ้อวดคุณงามความดีของตน ไม่ประกาศอวดอ้างผลงานของตน จือลู่กล่าวกับขงจือว่า ขอฟังปณิธานของท่านด้วย ขงจือกล่าวว่า ให้ผู้ชราสุขสบาย ให้มิตรสหายไว้เนื้อเชื่อใจ ให้ผู้เยาว์รำลึกห่วงใย หลุนอวี่กงจื้อฉัง ตอนที่ 5.26 อธิบาย ขงจื่อส่งเสริมให้ลูกศิษย์ตั้งปณิธาน เรียกร้องให้ลูกศิษย์มีอุดมการณ์สูงส่ง ปณิธานของจือลู่มุ่งอำนวยประโยชน์ด้านวัตถุแก่เพื่อนฝูง ปณิธานของเหยียนหยวนมุ่งบำเพ็ญตนในด้านคุณธรรม ส่วนปณิธานของขงจื่อแสดงให้เห็นถึงภราดรภาพของผู้มีเมตตาธรรม 36 แม้ชีวิตยากไร้แต่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงความสุขสำราญที่มีแต่เดิม ขงจื่อกล่าวไว้ว่า เหยียนฮุยมีปัญหาจริงๆ มีเพียงข้าวเปล่าหนึ่งเข่ง น้ำเปล่าหนึ่งกระบอก อาศัยอยู่ในตรอกเล็กๆ แม้ความยากจนที่คนอื่นทนไม่ไหว ก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลงความสุขสำราญของเหยียนฮุยที่มีแต่เดิม เหยียนฮุยช่างมีปัญญาจริงๆ หลุนอวี่ยงเย่ตอนที่ 6.11 อธิบาย ทนอยู่กับความยากไร้แต่ชื่นชอบใฝ่ธรรม เป็นสิ่งที่กระทำและยึดมั่นได้ยาก แต่มันเป็นพื้นฐานของความเป็นผู้มีปณิธาน 37 การกล่อมเกลากับแก่นแท้ผสมกลมกลืนกันอย่างพอเหมาะพอดีจึงเป็นวิญญูชน ขงจื่อกล่าวไว้ว่า เมื่อแก่นแท้อยู่เหนือการกล่อมเกลาอาจเหลือเพียงความหยาบเถื่อน เมื่อการกล่อมเกลาอยู่เหนือแก่นแท้ก็อาจเหลือเพียงความฉาบฉวยเลื่อนลอย การกล่อมเกลากับแก่นแท้ผสมกลมกลืนกันอย่างพอเหมาะพอดีจึงเป็นวิญญูชน หลุนอวี่ยงเย่ตอนที่ 6.18 อธิบาย แก่นแท้ในที่นี้หมายถึงคุณธรรมภายใน การกล่อมเกลาหมายถึงภาพภายนอกมีทั้งคุณธรรมอันดีงามและภาพภายนอกอันสวยงาม จึงนับว่าเป็นวิญญูชน 38 ผู้รู้มิสู้ผู้รัก ผู้รักมิสู้ผู้ที่รู้สึกสนุกกับสิ่งนั้น ขงจื่อกล่าวไว้ว่า ผู้รู้มิสู้ผู้รัก ผู้รักมิสู้ผู้ที่รู้สึกสนุกกับสิ่งนั้น หลุนอวี่ยงเย่ตอนที่ 6.20 อธิบาย การศึกษาเล่าเรียนมิใช่เรื่องยากลำบากแต่อย่างใด และมิใช่เรื่องง่ายๆ เพียงกรอกความรู้เข้าสมองเท่านั้น คนเราต้องมีความใคร่ในการเล่าเรียน รักการเรียนและรู้สึกสนุกกับการเรียน 39 คนฉลาดชอบน้ำไหล ส่วนคนเมตตาชอบภูเขา ขงจื่อกล่าวไว้ว่า คนฉลาดชอบน้ำไหล ส่วนคนเมตตาชอบภูเขา คนฉลาดจะเคลื่อนไหว ส่วนคนเมตตาจะสงบนิ่ง คนฉลาดจะสำราญ ส่วนคนเมตตาจะอายุยืน หลุนอวี่ยงเย่ตอนที่ 6.23 อธิบาย ความฉลาดกับความเมตตาเป็นคุณธรรมต่างประเภทกัน อาจมีมากน้อยต่างกันในแต่ละคน ดังนั้นจึงมีภาพแสดงออกที่ต่างกัน 40 ให้คนอื่นตั้งหลักได้ด้วยในขณะที่ตนตั้งหลักได้ ให้คนอื่นบรรลุเป้าหมายได้ด้วยในขณะที่ตนบรรลุเป้าหมายได้ จื่อก้งกล่าวว่าหากคนหนึ่งสามารถอำนวยประโยชน์แก่ปวงประชาอย่างกว้างขวางช่วยให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้น เช่นนี้นับได้ว่ามีเมตตาธรรมหรือไม่ ขงจื่อกล่าวว่านั่นไม่ใช่แค่เมตตาธรรม นั่นคือปราชญ์ แม้จักรพรรดิเหยาและจักรพรรดิซุ่นยังทำไม่ได้เลย เมตตาธรรมก็คือให้คนอื่นตั้งหลักได้ด้วยในขณะที่ตนตั้งหลักได้ ให้คนอื่นบรรลุเป้าหมายได้ด้วยในขณะที่ตนบรรลุเป้าหมายได้ สามารถปฏิบัติตามตัวอย่างใกล้ตัวก็ถือว่าเป็นหนทางบรรลุเมตตาธรรมแล้ว หลุนอวี่ยงเย่ตอนที่ 6.30 อธิบาย บรรทัดฐานขั้นสูงสุดของเมตตาธรรมคือก่อประโยชน์แก่ปวงประชาและช่วยให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งเป็นอุดมการณ์สูงสุดของสำนักปรัชญาขงจื่อ ให้คนอื่นก้าวหน้าไปพร้อมๆกับความพยายามของตน เป็นคุณธรรมอันสูงส่ง แต่เราสามารถบรรลุได้ทีละก้าวโดยเริ่มจากเรื่องใกล้ตัว 41 ไม่รู้สึกเบื่อหน่ายในการเล่าเรียน ไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยในการสอนสั่ง ขงจื่อกล่าวไว้ว่า ท่องจำความรู้ที่ได้ร่ำเรียนมาอย่างเงียบๆ ไม่รู้สึกเบื่อหน่ายในการเล่าเรียน ไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยในการสอนสั่ง ข้าได้ทำแล้วอะไรบ้าง หลุนอวี่สู้เอ๋อตอนที่ 7.2 อธิบาย การมีความรู้กว้างขวางและอุดมการณ์อันสูงส่ง การเล่าเรียนโดยไม่เบื่อหน่าย การสอนสั่งโดยไม่เหน็ดเหนื่อย ขงจื่อล้วนกระทำได้สมบูรณ์ไม่มีที่ติ แต่ท่านกลับถามตนเองว่าได้ทำอะไรไปบ้างแล้ว ซึ่งแสดงให้เห็นว่าขงจื่อเป็นคนถ่อมตัว หมั่นสำรวจตัวเอง 42 จากมุมหนึ่งสามารถต่อยอดเรียนรู้อีก3มุมได้ ขงจื่อกล่าวไว้ว่า ในการสอนศิษย์นั้น จะไม่ให้คำชี้แนะหากไม่ถึงขั้นจำเป็น จะไม่ให้คำแนะนำหากยังไม่ถึงขั้นพูดไม่ออกจริงๆ สอนเขาจากมุมหนึ่งแล้ว หากเขาไม่สามารถต่อยอดถึง3มุมได้ ก็ไม่ต้องสอนอีกเลย หลุนอี่สู้เอ๋อตอนที่ 7.8 อธิบาย ในที่นี้ขงจื่อได้เสนอแนวคิดเรื่อง สอนแบบแนะแนว เสนอให้ชี้แนะนักเรียนบนพื้นฐานที่นักเรียนได้วิเคราะห์อย่างสุขุมด้วยตนเองแล้ว ขงจื่อหวังให้ลูกศิษย์รู้จักเรียนรู้ด้วยตนเอง จากเรื่องหนึ่งสามารถเรียนรู้ได้หลายเรื่อง 43 ทำแต่สิ่งที่ข้าชอบ ขงจื่อกล่าวไว้ว่า ทรัพย์สมบัติต้องได้มาด้วยวิธีอันชอบธรรม แม้จะเป็นงานต่ำอย่างคนถือแส้ข้าก็ยอม แต่ถ้าได้มาโดยไม่ชอบธรรมแล้ว ข้าจะเลือกทำแต่สิ่งที่ข้าชอบ หลุนอวี่ซู่เอ๋อตอนที่ 7.12 อธิบาย ขงจื่อไม่ได้คัดค้านเรื่องการใฝ่หาลาภยศ แต่ไม่เห็นด้วยที่จะแสวงหาโดยขัดขืนหลักการคุณธรรม 44 ลาภยศที่ได้มาด้วยวิธีอันมิชอบ สำหรับข้าแล้วก็เหมือนเมฆที่เลื่อนลอยบนท้องฟ้า ขงจื่อกล่าวไว้ว่า กินข้าวหยาบดื่มน้ำเปล่า งอข้อแขนต่างหมอนหนุน ก็มีความสุขพร้อมแล้ว ลาภยศที่ได้มาด้วยวิธีอันมิชอบ สำหรับข้าแล้วก็เหมือนเมฆที่เลื่อนลอยบนท้องฟ้า หลุนอวี่ซู่เอ๋อตอนที่ 7.16 อธิบาย ขงจื่อส่งเสริมให้ทนอยู่กับความยากไร้ แต่ยังคงชื่นชอบใฝ่ธรรม ท่านเห็นว่าวิญญูชนไม่ควรสนใจเรื่องกินอยู่มากเกินไป ในขณะเดียวกัน ท่านก็เสนอว่าลาภยศที่มิชอบธรรมก็เสมือนเมฆที่เลื่อนลอย เก็บเอาไว้ไม่ได้ก็ไม่ควรพยายามรั้งมันเอาไว้ 45 ในคนสามคนที่ร่วมเดินทางนั้น ย่อมมีครูของเราอยู่ ขงจื่อกล่าวไว้ว่า ในคนสามคนที่ร่วมเดินทางนั้น ย่อมมีครูของเราอยู่ จงเลือกศึกษารับเอาข้อดีของเขา สำหรับข้อเสียของเขาเอาไว้ตักเตือนตนและแก้ไขตน หลุนอวี่ซู่เอ๋อตอนที่ 7.22 อธิบาย ต่างคนต่างมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ขงจื่อเสนอให้เรียนรู้จากผู้อื่นอย่างถ่อมตัวและรู้จักเลือกสิ่งที่จะเรียนรู้ กล่าวคือ เอาอย่างข้อดีของผู้อื่น นำข้อเสียมาเป็นบทเรียนในการพัฒนาตน โปรดติดตามตอนต่อไป